สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Royal Frame วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถขุดไฮดรอลิกจากประเทศเยอรมนีที่โด่งดังในเรื่องความแข็งแกร่งและความทนทาน ซึ่งก็คือ Liebherr อาร์ เก้าร้อยยี่สิบสอง รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก รถขุดรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับงานก่อสร้าง งานเหมืองและงานโยธาหนักๆเพราะถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การทำงานทั้งด้านประสิทธิภาพ ความแม่นยำและความคุ้มค่าในการใช้งานระยะยาว ก่อนอื่นเรามาดูกันที่รูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนครับ Liebherr อาร์ เก้าร้อยยี่สิบสอง มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดุดันแข็งแรงบ่งบอกถึงความเป็นเครื่องจักรระดับมืออาชีพ โครงสร้างหลักผลิตจากเหล็กคุณภาพสูงที่ผ่านมาตรฐานการทดสอบด้านความทนทานของ Liebherr ตัวรถขุดมีน้ำหนักปฏิบัติงานประมาณ ยี่สิบสอง ตัน ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มรถขุดขนาดกลางที่สามารถใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการขุดดินทั่วไปการทำงานในไซต์ก่อสร้างอาคาร หรือแม้กระทั่งงานที่ต้องรับน้ำหนักและแรงกดสูงอย่างงานเหมือง ในส่วนของเครื่องยนต์ Liebherr อาร์ เก้าร้อยยี่สิบสอง ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ล่าสุดที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับสากลยูโรวีทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โดยยังคงพลังแรงสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์หรือราวๆ สองร้อย แรงม้าให้กำลังขุดที่ทรงพลังสามารถเจาะทะลุชั้นดินที่แข็งหรือหินขนาดกลางได้อย่างสบาย การตอบสนองของเครื่องยนต์ทำได้รวดเร็ว และที่สำคัญยังมีระบบควบคุมอัตราการใช้น้ำมันอัจฉริยะที่ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า มาถึงเรื่องระบบไฮดรอลิกซึ่งเป็นหัวใจหลักของรถขุด Liebherr อาร์ เก้าร้อยยี่สิบสอง ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้การทำงานมีความแม่นยำสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของบูม แกนหรือการควบคุมกระบอกสูบทุกอย่างทำงานได้อย่างนุ่มนวลและต่อเนื่อง ทำให้ผู้ควบคุมสามารถควบคุมการขุดหรือการยกวัตถุได้อย่างแม่นยำและปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีโหมดการทำงานหลายแบบ เช่นโหมดกำลังสูงสำหรับงานหนักโหมดประหยัดพลังงานสำหรับงานทั่วไป และโหมดละเอียดสำหรับงานที่ต้องการความประณีต เช่นการวางท่อหรือการทำงานในพื้นที่แคบ ภายในห้องโดยสารของ Liebherr อาร์ เก้าร้อยยี่สิบสอง ต้องบอกเลยว่าออกแบบมาเพื่อผู้ใช้งานจริงๆ เพราะกว้างขวางโปร่งสบายและติดตั้งกระจกบานใหญ่เพื่อให้ทัศนวิสัยรอบคันชัดเจน ลดจุดบอดที่อาจก่อให้เกิดอันตราย เก้าอี้คนขับสามารถปรับได้หลายทิศทางพร้อมระบบกันสะเทือนที่ลดแรงสั่นสะเทือนจากการทำงานบนพื้นแข็ง คอนโซลควบคุมถูกจัดวางในตำแหน่งที่เหมาะสม ใช้งานง่ายมาพร้อมจอแสดงผลดิจิทัลที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบวิเคราะห์ข้อมูลการทำงานของเครื่องได้แบบเรียลไทม์ อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือระบบเทคโนโลยีอัจฉริยะ Liebherr ได้ใส่ซอฟต์แวร์ควบคุมสมรรถนะเข้ามา เช่นระบบตรวจสอบการทำงานผ่านแอปพลิเคชันที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ ทำให้ผู้จัดการไซต์งานสามารถติดตามข้อมูลเช่น ระยะเวลาใช้งานปริมาณเชื้อเพลิงที่ใช้หรือแม้กระทั่งการแจ้งเตือนเมื่อถึงรอบการบำรุงรักษา สิ่งเหล่านี้ช่วยให้การบริหารงานในโครงการมีประสิทธิภาพมากขึ้น และลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงระยะยาว ในแง่ของความปลอดภัย Liebherr อาร์ เก้าร้อยยี่สิบสอง ก็ไม่แพ้ใครเพราะมาพร้อมระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับการเอียงของตัวรถ ป้องกันการพลิกคว่ำเมื่อต้องยกของหนักในพื้นที่ลาดเอียง รวมถึงมีระบบบล็อกไฮดรอลิกอัตโนมัติเมื่อต้องทำการซ่อมบำรุง เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจ การบำรุงรักษารถขุดรุ่นนี้ก็ทำได้ง่ายครับ เพราะมีจุดตรวจเช็คที่เข้าถึงได้สะดวก เช่นช่องเติมน้ำมันช่องกรองอากาศและกรองน้ำมันเครื่องถูกจัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่ช่างสามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องถอดชิ้นส่วนใหญ่ๆออกมาทำให้ลดเวลาในการดูแลรักษาและเพิ่มเวลาการทำงานในไซต์ได้เต็มที่ สำหรับการใช้งานจริง Liebherr อาร์ เก้าร้อยยี่สิบสอง ได้รับการพิสูจน์แล้วในหลายประเทศทั่วโลกว่าเป็นรถขุดที่มีความเสถียรสูง ไม่สั่นไหวแม้ต้องทำงานบนพื้นที่ขรุขระหรือบนน้ำหนักดินที่ไม่สม่ำเสมอ จุดศูนย์ถ่วงของตัวรถถูกออกแบบให้สมดุลดีมาก ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการทำงาน และที่สำคัญระบบช่วงล่างก็มีความทนทาน ใช้ตีนตะข่ายเหล็กที่สามารถทนต่อการทำงานในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย เช่นโคลนหินหรือทราย ถ้าพูดถึงเรื่องความคุ้มค่าต้องยอมรับว่า Liebherr เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและอายุการใช้งานยาวนาน แม้ราคาซื้ออาจจะสูงกว่ารถขุดบางยี่ห้อ แต่เมื่อนำมาคำนวณรวมกับค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิงที่ประหยัดขึ้น การบำรุงรักษาที่ง่ายและการลดเวลาหยุดทำงานที่ไม่จำเป็น ก็ทำให้ Liebherr อาร์ เก้าร้อยยี่สิบสอง เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาวอย่างแน่นอน สรุปแล้วรถขุด Liebherr อาร์ เก้าร้อยยี่สิบสอง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นเครื่องจักรที่ตอบโจทย์ผู้รับเหมาและวิศวกรที่ต้องการทั้งพลัง ความแม่นยำเทคโนโลยีที่ทันสมัยและความปลอดภัยครบถ้วนไม่ว่าจะนำไปใช้ในงานก่อสร้างขนาดใหญ่ งานถมที่งานเหมืองหรือแม้แต่งานที่ต้องใช้ความละเอียดสูง รถขุดรุ่นนี้ก็สามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม และนี่ก็คือการรีวิวเชิงลึกของ Liebherr อาร์ เก้าร้อยยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบหก จากช่อง Royal Frame ถ้าใครชื่นชอบเครื่องจักรหนักหรือกำลังหารถขุดใหม่สำหรับงานโครงการของคุณ Liebherr รุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Royal Frame เพื่อไม่พลาดการรีวิวเครื่องจักรหนักรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Royal Frame วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถขุดไฮดรอลิกจากประเทศเยอรมนีที่โด่งดังในเรื่องความแข็งแกร่งและความทนทาน ซึ่งก็คือ Liebherr อาร์ เก้าร้อยยี่สิบสอง รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก รถขุดรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับงานก่อสร้าง งานเหมืองและงานโยธาหนักๆเพราะถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การทำงานทั้งด้านประสิทธิภาพ ความแม่นยำและความคุ้มค่าในการใช้งานระยะยาว ก่อนอื่นเรามาดูกันที่รูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนครับ Liebherr อาร์ เก้าร้อยยี่สิบสอง มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดุดันแข็งแรงบ่งบอกถึงความเป็นเครื่องจักรระดับมืออาชีพ โครงสร้างหลักผลิตจากเหล็กคุณภาพสูงที่ผ่านมาตรฐานการทดสอบด้านความทนทานของ Liebherr ตัวรถขุดมีน้ำหนักปฏิบัติงานประมาณ ยี่สิบสอง ตัน ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มรถขุดขนาดกลางที่สามารถใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการขุดดินทั่วไปการทำงานในไซต์ก่อสร้างอาคาร หรือแม้กระทั่งงานที่ต้องรับน้ำหนักและแรงกดสูงอย่างงานเหมือง ในส่วนของเครื่องยนต์ Liebherr อาร์ เก้าร้อยยี่สิบสอง ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ล่าสุดที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับสากล